กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมมาพ่อแม่พี่น้อง จัดยำๆตำๆเนาะแซลมอน แซลมอนกับหมึกสายทะเลเดือดเนาะพ่อแม่พี่น้อง แจ่น้ำปลาฮ้าพริกเดือดๆแหมเช่นเคยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนแรกก็แดดอยู่พ่อแม่พี่น้องอุ้ยฮ้อนขนาด ก็เลยจัดเมนูตำๆยำๆทะเลเดือดสักกำเนาะพริกหนักๆเผ็ดๆรสจัดๆฝนดันตกพ่อแม่พี่น้องนี่ บรรยากาศดีเหมาะซดน้ำมันฮ้อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้าบ่เป็นหยังพ่อแม่พี่น้อง หากับข้าวกับปลาลำๆหาแกงฮ้อนๆมานั่งกินอ่ายำทะเลด้วยกันพ่อแม่พี่น้องเนาะเออทะเลเดือดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอาเดือดๆไปเลยเพราะว่าต้องเผ็ดๆหน่อยเนาะของทะเลเนี่ยอืมอืมยำรสจัดบ่ผิดหวังพ่อแม่พี่น้องหมึกสายลวกกำลังดีโอ้ยพ่อแม่พี่น้องแซลมอนแจ่น้ำทะเลเดือดแจ่น้ำปลาฮ้าเดือดๆโอ้ยพ่อแม่พี่น้องอืมบ่ได้กินมื้อลำขนาดอืมอืม มอมแมมรอ สี่เจ็ด เจ็ดแปดตั๋ว ป้อแม่ปี้น้อง อยู่ตังลุ่มแหมตั๋ว อาหารหมดพร้อมวันนี้ป้อแม่ปี้น้อง เออ พกข้าวมาถุงเดียว จับจังหวะอาหารหมดพอดีป้อแม่ปี้น้อง อืม ซื้อกำต้องซื้อเป๋นกระสอบป้อแม่ปี้น้อง ถ้าบ่อั้นมันเอาบ่อยู่ มันนักล้ำป้อแม่ปี้น้อง ต้องซื้อเป๋นกระสอบ อืม ฝนตกลงมาเย็นขึ้นจะหนักป้อแม่พี่น้อง บรรยากาศมืดลงมืดลงป้อแม่พี่น้อง รอบสองไทยมาป้อแม่พี่น้อง อืม โอ้ มาแต่นะ ฝนก็จะตกแมงจักจั่นก็ <laughs> ก็ฮ้องป้อแม่พี่น้อง จะฮ้องกันอย่าง มันบ่ได้ฮ้อนแล้วนะ ฝนตกหนัก ฝนตกหนักในรอบสองถึงสามเดือน ป้อแม่พี่น้อง วันนี้อึ่งต้อมว่าจะออกแน่นะ อึ่งแมงมงแมงเม่าต้อมว่านะ วันนี้มาเต็มแน่นะ อืม อู้ แซลมอนบ่ได้กิ๋นเมิน ป้อแม่พี่น้อง ลำแต๊ลำว่า หวานมันขนาด ป้อแม่พี่น้อง โอ้ละป้อแม่พี่น้อง แซลมอนบ่ได้กิ๋นเมิน ลำแต๊ลำว่าเนาะ ป้อแม่พี่น้อง เอ่อ แซลมอนหวานหวานมันมัน ป้อแม่พี่น้อง กิ๋นกับน้ำยำ น้ำตำ น้ำยำนี่ เผ็ดเผ็ด รสจัดจัด ป้อแม่พี่น้อง กิ๋นกับทะเลนี่นะ ถึงว่าเข้ากันขนาด ป้อแม่พี่น้อง ลำขนาด ขนาดบ่ได้บรรยากาศที่ร้อนร้อนนะ ป้อแม่พี่น้อง ขนาดบรรยากาศเย็นเย็นนี่ก็ยังเข้า ยัง ยังลำเนาะ ป้อแม่พี่น้อง หรือว่าต้อมขยะกิ๋นข้าวเนาะ ลำ ป้อแม่พี่น้อง หมึกสายก็บ่ได้กิ๋นเมิน ลวกปอสุก ป้อแม่ปี้น้อง ต้มน้ำเดือดๆ เอาลงไปปุ๊บเนี่ย หื้อมันงอตั๋วได้สักกำเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เฮาผ่อว่ามัน มันสุกทั่วถึงละ เฮาเอาขึ้นเลย ป้อแม่ปี้น้อง บ่อั้นมันจะหด หดล้ำ บ่กองหดล้ำแล้วมันจะแข็งตวยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ตึงแข็งตึงเหนียว อันนี้ก๋ำลังดี ป้อแม่ปี้น้อง บ่แข็งบ่เหนียว ป้อแม่ปี้น้อง เคี้ยวลำเหมาะขนาดเนาะ ทะเลเดือดแหมเช่นเคยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง พริกแดงจึ่งขึ่ง อู้ย เผ็ดเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ เผ็ดแต่ได้บรรยากาศเย็น ป้อแม่ปี้น้อง คือเผ็ดรสจัด ถ้าเป็นหน้า ถ้าเป็นแดดร้อนๆเนี่ย เหงื่อต้องไหลบ่หยุดแล้ว แต่นี่ได้บรรยากาศเย็น ป้อแม่ปี้น้อง ฝนเพิ่งตกใหม่ๆก็สบายๆ เหงื่อบ่มีไหลแม้แต่หยดเดียวเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตั๋วล่ำลาไปก่อนเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก๊อกสองมาแน่นอน ป้อแม่ปี้น้อง มืดเขียวอึมครึมมาจะอี้นะ ป้อแม่ปี้น้อง ตกแน่นอนเนาะ Tomzaก็ต้องขอตั๋วล่ำลาไปก่อน ช่วงนี้พายุเข้าก็ดูแลรักษาสุขภาพกันตวยเน้อเนาะ ฝนตงฝนตกบ่ดีไปลุยไปหยังเนาะ เพราะว่าฝนเมินนานตกเตี่ยมันก็เอาไวรัสเอาเชื้อโรงเชื้อโรคบนอากาศลงมาตวยเนาะ ก็ ก็เป็นสาเหตุที่ตากฝนแล้วบ่สบาย ก็ ก็เหตุผลเนี่ยแหละเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ดูแลรักษาสุขภาพกันตวยเน้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ Tomzaฮักทุกคนนะครับ คลิปนี้ Tomza Panning Showก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนเนาะ ก็เอ็นดูมอมแมม ป้อแม่ปี้น้อง วันนี้อาหารหมดพอดี ต้อมขนาดซื้อเป็นกระสอบนะ ป้อแม่ปี้น้องหมดเนาะ ปะกันคลิปหน้าเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ มาลุ้นกันว่าจะเป็นเมนูอะหยัง สำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Showก็ต้องขอตัวลำลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม